ใช้ของที่ไม่ค่อยมีมาตรฐานนะครับ ก็ ทำให้ มันหักคานะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติงาน
เยี่ยม มาหา
ใช้อุปกรณ์ที่
สบายดีนะพี่
ไม่มีคุณภาพนะครับ
โว้ย
ลูกกุญแจหักคา เนื่องจากเก่าแล้ว เจ้าที่ต้อง เปลี่ยนนะครับเราก็คอยตรวจสอบอุปกรณ์ของตัวเอง
ได้แล้วเนี่ย เข้ามันจะรูดเข้าไปหน่อยนึงอ่ะมันจะรูดเข้าไปว่า
มันจะรูดมันต้อง
มันจะ
นิดนึงดัน
ดึงอันนี้
มันใช่กุญแจมันคาทางนั้นมันรูดไปได้เลย มันกดเข้าไปได้ใช่ไหมต่อ ใช่
ลองนี่ดิ
โอ้ยมันกดเข้าไปได้ซ้ำเลยก็
อ่ะ นี่
ถ้ากดเขาอีกก็แน่นสิครับผม
อันนี้
<laughs> นี่ก็แน่นแล้ว
ที่อันนี้
มันหักหรือมันเปิดไม่ได้
ที่ไอหัวขโมยโจรแม่งมันปลดง่ายจัง
ถ้าไม่มีดอกอ่ะ ง่าย
ตอนไม่ดอกมันคา
หลอด
ดอกมันคาง
ใช้วิธีนี้
จะไม่ลงเลย จะลงไหม
มาทางการใช้วิธีนี้อ่ะเดี๋ยวใช้วิธีนี้แต่เลื่อยอย่างนั้นไหม
ไม่ใช่นี่เอานี่ทั้งนั้นน่ะอันนี้เท่าไหร่วะ
ลองนี้ก่อนลองนี้
นี่มัน ยาวไป
ถ้าไม่ได้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วตั
ตัดนิ้วตัดมือหรือตัดนิ้ว
ดมือไม่ใช่ครับตัดนะครับ
ข้อแขน
โอ้ยมันไม่ใช่ง่าย
โอ้โหเหล็กมัน
นี่ มันชุบมาแล้ว
ไม่ครึ่งวันให้หลุดเปล่า